ใครอยากเตรียมตัวการยื่นกู้ซื้อบ้านเนี่ยเดี๋ยวฟังคลิปนี้กันก่อนว่าก่อนกู้ยื่นกู้ซื้อบ้านเนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เอกสารอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าเดี๋ยวฟังคลิปนี้กันก่อน ในการเตรียมตัวยื่นกู้ซื้อบ้านนะครับผมขอแบ่งหลักๆเป็นสองแบบก็คือหนึ่งคือทำงานประจำสองคือทำอาชีพอิสระเนาะสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำเนี่ยเอกสารเนี่ยเตรียมค่อนข้างไม่เยอะเท่าไหร่เอกสารที่ต้องเตรียมนะครับผมสำหรับพนักงานประจำเนาะก็คือหนึ่งสลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนถึงหกเดือนอ่าเป็นขั้นต่ำ basic สอง statement หกเดือน สามใบรับรองเงินเดือน สี่ ใบผ่านสิทธิสวัสดิการถ้าเกิดว่าใครมีสวัสดิการกับธนาคารมี เอ็ม โอ ยู อะไรอย่างเงี้ยก็ขอมาเลยทีเดียวอ่าห้าสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านอันนี้เป็นหลักๆที่ธนาคารจะขอนะครับผมแต่ทีเนี้ยถามว่ามีขอเพิ่มเติมไหมก็มีขึ้นอยู่กับลูกค้าเคส by เคสเช่นว่าเอกสารการส่งภาษีหรือเลขทะเบียนนิติบุคคลของบริษัทที่เขาจะเอามาตรวจสอบงบการเงินของบริษัทนะฮะว่าแบบเออบริษัทเป็นยังไงบริษัทดีไหมอ่ามีมีกำไรไหมมีรายได้เท่าไหร่เปิดมากี่ปีตอนนี้ธนาคารเขาเช็คค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่สำหรับเราที่เป็นผู้กู้เป็นพนักงานเนี่ยเราเตรียมที่ผมบอกค่อนข้างจะครบถ้วนละอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือ อายุงานนะครับ ใครทำงานประจำเนี่ยอายุงานสำคัญมากๆพยายามอย่า ย้ายงานบ่อยย้ายงานบ่อยเดี๋ยวบางทีทำให้อายุงานมันไม่ต่อเนื่องอันนี้สำคัญมากๆเลยเพราะธนาคารมองเรื่องของอายุงานด้วยเช่นว่าคุณทำงานที่นี่มาสามเดือนย้ายไปอีกที่หนึ่งสี่เดือนห้าเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับมันมองว่าแบบไม่ค่อยมั่นคงเพราะว่าอยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งอันนี้ธนาคารจะมองเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่เดิมอายุงานสักหกเดือนปีหนึ่ง โอเคแล้วค่อยๆย้ายงานเอาให้กู้เสร็จก่อนค่อยค่อยทำการโยกย้ายนะครับเพราะเคยเจอเคสหนึ่งเหมือนกันก็คือย้ายงานระหว่างกู้สินเชื่อ ต้องรอนานไปใหญ่เลยอันนี้คือเคสเนี้ยมันเกิดขึ้นได้หมดเพราะพยายามอย่าเพิ่งย้ายงานให้อายุงานเยอะๆ flow flow ไว้ก่อนดีกว่ากรณีสองแล้วครับผมคนทำอาชีพอิสระค้าขายฟรีแลนซ์ทั้งหลาย สำคัญมากๆคือหนึ่ง statement ย้อนหลังปีหนึ่งสองปีสำคัญมากๆคนทำอาชีพนี้นะครับผมอายุงานเนี่ยเขานับที่สองปี ต้องทำมาแล้วสองปีขึ้นไปธนาคารเขามอง สองก็คือในเรื่องของการเสียภาษี ทวิห้าสิบ อันเนี้ยมีไหมถ้ามียิ่งดีมากเลยเอกสารการจ้างงานต่างๆมีไหมเช่นเป็นฟรีแลนซ์รับประกอบคอมหรือรับเขียนโปรแกรมต่างๆเนี่ยมีทวิห้าสิบไหมอะไรพวกนี้ไหมมีการยื่นภาษีไหมอ่าสำคัญมากๆหลักๆนะครับถ้าเกิดเป็นฟรีแลนซ์เป็นค้าขายเนี่ยหนึ่งคือ statement สองคือหลักฐานการเสียภาษีอันนี้คือจุดตาที่แบบสำคัญมากๆแต่ว่าสำหรับคนที่ทำค้าขายไม่ว่าจะเป็นค้าขายตามตลาดค้าขายของออนไลน์อะไรพวกนี้สำคัญก็คือการจดทะเบียนพาณิชย์มันเชื่อมความน่าเชื่อถือให้กับเราเนาะถ้าเกิดว่าเรามีเราจดไว้ก่อนก่อนยื่นกู้เนี่ยก็จะดีเหมือนกัน อ่าทำค้าขายมีสัญญาเช่าไหมมีอะไรพวกนี้ไหมอันนี้คือการที่เตรียมการเตรียมตัวก่อนการยื่นกู้ที่สำคัญมากๆสำหรับงานประจำและอาชีพอิสระค้าขายแต่อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับคือ เครดิตบูโร ไม่ว่าคุณจะเป็นงานประจำหรือทำอาชีพอิสระหรือค้าขายนะครับ บูโรสำคัญมากๆคุณอย่าเพิ่งมีภาระหนี้เกินตัวก่อนจะซื้อบ้าน บางทีเนี่ยเงินเดือนหมื่นแปดสองหมื่น ผ่อนรถคันเดียวก็ซื้อบ้านไม่ได้แล้ว ซื้อไม่ได้หมายถึงว่าวงเงินไม่ถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งรีบสร้างภาระหนี้หรือทำตัวเองให้มันเคลียร์ไว้ก่อน หมายถึงว่าเคลียร์ไว้ก่อน ไม่มีผ่อนรถไม่มีผ่อนอะไรทำเคลียร์ไว้ก่อน แล้วจะไปมีตอนหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ตอนก่อนจะซื้อนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมี เพราะว่าเป็นการเพิ่มภาระหนี้สินให้กับในบูโรอ่ากลายเป็นว่าเราก็มีหนี้สินอื่นๆอยู่แล้วไปยื่นกู้ซื้อบ้านอีก มันก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมตัวพวกนี้สำคัญมากๆเลย ก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่ต้องการอยากซื้อบ้าน สามารถทักมาปรึกษาเราได้ The First Location บ้านสวยทำเลยืนหนึ่งออฟฟิศเราเนี่ยตั้งอยู่ที่บางใหญ่ซิตี้ซอยเก้านะครับ หลังกรมที่ดินบางใหญ่ใครอยากปรึกษาสินเชื่อ การยื่นกู้ซื้อบ้าน หรือต้องการซื้อบ้านทำเลเนี้ยหรือต้องการขายบ้านนะครับ เรารับซื้อเหมือนกัน มาปรึกษาเราได้เหมือนกันที่ออฟฟิศหรือติดต่อที่เบอร์ใต้ล่างนี้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ